ทุกคนวันนี้หนูเจอค้างคาวซะด้วย โอ้โห ตัวแม่เลยนะคะ อยู่บนต้น สานะคะ นู่นนะคะ ห้อยกันนอนอยู่ ตรง มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่า กล้องหนูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นั่นค่ะ ค้างคาวบินอยู่ โอ้ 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 แม่ค้างคาวบิน โอ้โอ้โอ้ นี่นะคะ มืดมืดหน่อย โอ้โห โอ้ เห็นตัวแม่เลยค่ะ โอ้ โอ้โห โอ้ จะประมาณนี้แหละนะคะ ที่หนูถ่ายได้ โอ้ ขอโทษด้วยนะคะที่ต้องถ่าย เพราะว่าหนูจะไม่เคยเห็นค้างคาว ถ้าใครอยากเห็นอีกนะคะ ช่วยกด หัวใจและกด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ โอ้โห โอ้โห แม่ค้างคาว นอนนิ่งอยู่ นี่ ขอขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เขาเออลูก ลูกนอนอยู่ค่ะ ลูกแม่ค้างคาว